I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me
My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential.
สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 2567 นะครับนี่เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Isuzu D-Max Spark กระบะตอนเดี่ยว 4x2 ตัวเตี้ยหน้าหล่อ 3.0 S เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีขาวคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 628,000 บาทนะครับ 628,000 บาท ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาแลมโบนั้น ราคาจะอยู่ที่ 635,000 บาทนะครับ ส่วนต่างก็ 7,000 บาทนะครับ ในเรื่องของค่าสีนะครับ ก็ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็สวยงามด้วย ขายดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับมีรุ่นนี้ตอบโจทย์คนสู้งาน คนสู้ชีวิต คนทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับมีที่ต้องการรถกระบะตอนเดียว สมรรถนะสูง แรงประหยัดน้ำมัน เร่งแซงทันใจพละกำลังเยอะ อย่างตัวนี้ที่เป็น 3.0 นะรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่ คนทำมาหากินคนทำงานก็นิยมใช้กันนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 3.0 DDI Blue Power คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Spark กระบะตอนเดียวนะครับนี่เอาละครับเดี๋ยวไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน multi reflector นะครับนี่แต่ก็สว่างชัดเจนเหมือนกันนะครับนี่ไฟหน้าฮาโลเจน multi reflector นั้นเป็นดีไซน์ใหม่นะครับนี่ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับถือว่าให้ความสว่างดีเหมือนกันนะครับนี่ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในนี้เลยนะครับ ก็ดีไซน์ไฟหน้าใหม่แบบนี้ถือว่าสวยดีแล้วก็สว่างชัดเจนเหมือนกันนะครับนี่ถือว่าสุดยอดไปเลย แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยแบบ 3D 3 dimension ครับสำหรับกระจังหน้า เป็นดีไซน์ใหม่รูปทรงเขี้ยวก็จะเป็นโทนสีเทา ส่วนแถบตรงเนี้ยก็จะเป็นแถบสีดำเงานะครับ โลโก้อีซูซุแบบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ ส่วนกันชนหน้าก็จะเหมือนกับรุ่น Space Cab เลยนี่กันชนหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ แบบ Sport Racing สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ รังผึ้งด้านในก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย แล้วก็แถบตรงนี้ก็จะเป็น แถบลายเส้นสีดำด้านนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกในรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถดีไซน์แบบนี้เลย แต่ว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถขอเซลล์ติดตั้งได้สำหรับไฟตัดหมอกนะครับ และที่สำคัญมี air curtain ด้วยนี่ air curtain ช่วยในเรื่องของ aerodynamic นะครับต้านอากาศพลศาสตร์ทำให้การประหยัดน้ำมันนั้นดียิ่งขึ้นในอีกทางหนึ่งนะครับมีสำหรับ air curtain นะครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียว ล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อกระทะเหล็กขนาด 15 นิ้วพร้อมยาง 215/70 R15 ของ Bridgestone Duravis R611 นะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ หน้าดิสหลังดรัมครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ 2 ชั้นพร้อมคอสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อน 5 แผ่นพร้อมโช้คอัพแก๊สนะครับ แหนบซ้อน 5 แผ่นพร้อมโช้คอัพนั้นช่วยในเรื่องของน้ำหนักการบรรทุกนะครับนี่ แล้วก็ล้อกระทะเหล็ก 15 นิ้วก็ เน้นใช้งานนี่ใช้งานบรรทุกนี่ล้อกระทะเหล็กถือว่าทนทานดีสุดๆเลยทีเดียวนะครับ แผ่นบังโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมนะครับ สติกเกอร์สัญลักษณ์ Spark 3.0 นะครับหรือ Spark 3.0 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะครับ ตัวกระจกมองข้างในรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย สามารถปรับองศาแบบไฟฟ้าได้ แต่ว่าการพับนั้นพับด้วยมือเอานะครับนี่สำหรับรุ่นนี้นะครับตัว S นะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวนั้นอยู่ที่แก้มรถนะครับ กระจกบังลมหน้าเป็นแบบตัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับ แบบปัดน้ำฝนก็ยกได้แบบนี้เลยเป็นแบบหน่วงเวลาครับนี่ เสาอากาศก็เหมือนกับ D-Max ทุกรุ่นเลย เป็นเสาอากาศทรงสั้นมาตรฐานนะครับ แล้วก็ด้านข้างมาพร้อมกับมือจับเปิดประตูรถด้านนอก สีดำด้านทั้งสองบานเลย เสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีดำทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูบนหลังคาบ้างนะครับนี่บนหลังคา คิ้วสีดำที่ อยู่ตรงเนี้ยนี่ที่ อยู่ไหนเอ่ย แกะอ๋อเขาปิดสติ๊กเกอร์ไปหน่อยนี่มันจะอยู่ถึงแถบประตูนี่ แถบประตูนี้เลยสลับเส้นสีดำหรือว่าคิ้วหลังคาสีดำนะครับนี่จนถึงประมาณนี้แหละนี่ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็จะอยู่ถึงบานกระจกเลยนะครับนี่แต่นี้รุ่น Spark เส้นสีดำ นั้นถึงแค่ตรงนี้นะครับนี่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับนี่ แล้วก็ด้านข้างตัวรถ แล้วก็ด้านข้างตัวรถก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับนี่ดูน่าใช้มากๆเลยนะครับนี่ Spark ถือว่าตอบโจทย์ทุกการบรรทุกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขนาดตัวรถนะครับ มิติภายนอกยาว 5,245 มิลลิเมตร กว้าง 1,810 มิลลิเมตร สูง 1,690 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,125 มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้ออยู่ที่ 1,555 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงจากตัวรถถึงพื้น หรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ 190 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มิติกระบะนั้นยาว 2,330 มิลลิเมตร กว้าง 1,530 มิลลิเมตร สูง 465 มิลลิเมตร ยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับนี่แต่ก็ ดูใช้งานบรรทุกได้ดีนะครับ นี่ล้อและยางด้านหลังแล้วก็โช้คอัพนี่อยู่ตรงนี้เลยช่วงล่างหลังก็เป็นแหนบซ้อน 5 แผ่นนะครับ เพื่อในเรื่องของน้ำหนักการบรรทุกบางคนก็เอาไปเสริมแหนบเสริมเพลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางบ้าง ถ้าเน้นในเรื่องของบรรทุกหนักนะครับ แล้วก็โครงสร้าง แชสซีทนทานมากๆเลย รองรับแรงกระแทกรองรับการบรรทุกได้ดีนะครับ ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่เป็นดีไซน์เดิมนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะสำหรับไฟท้ายนะครับ ก็ เป็นดีไซน์ของปี 2020 แบบนี้เลยนะครับนี่ ถือว่าสวยงามสว่างชัดเจนเหมือนกันนะครับ กระจกบานหลังก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายังไม่มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้แต่อย่างใดแล้วก็มีนี่ เหล็กค้ำเพื่อช่วยในเรื่องของ การกระแทกเพื่อไม่ให้สินค้าไปกระแทกกระจกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับมีตามมาตรฐานรถหัวเดี่ยวเลยนะครับนี่ ตะขอเกี่ยวมี 5 ขอนะครับ ทั้งซ้ายและขวาแต่ถ้า ท้ายกระบะนี่ท้ายกระบะเป็น 2 ขอรวมเป็น 12 ขอนะครับ ถ้านับรวมนะแต่ถ้านับแยกก็จะเป็น 5 ขอนะครับ ที่มือจับเปิดฝาท้ายกับที่มือจับเปิดฝาท้ายกระบะก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลย เปิดได้2ฝั่งนะครับแต่ว่าอันนี้มันเปิดไม่ได้หน่อยเพราะว่ามันแน่นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max เป็นงานสติ๊กเกอร์แบบนี้เลยแต่ว่าโลโก้ Isuzu นั้นขยับไปอยู่ด้านขวานะครับ ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ แต่ว่าไม่มีโลโก้ DDI นะครับ แต่ว่าถ้าจะแกะออก เพื่อขยับไปอยู่ที่เดิมก็สามารถทำได้เหมือนกันสำหรับคนที่ซื้อรุ่นนี้นะครับนี่ สำหรับรุ่น Spark นะครับ ถ้าเป็นตัว Space Cab กับ Cab 4 น่าจะไม่เหมาะนะครับ ทรงอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับนี่สำหรับ Cab 4 Space Cab ส่วน Spark นั้นจะแกะออกไปขยับติดตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันถ้ายังชอบแบบเดิมๆนะครับ ตัวฝาท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่เหมือนเดิม นี่ เพราะการออกแบบก็จะประมาณนี้สำหรับ Spark นะครับ ตัวกันชนท้ายยังไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถ ขอเซลล์ติดตั้งเพิ่มเติมได้สำหรับกันชนท้ายนะครับจากโรงงานยังไม่มีมาให้นะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสวยลงตัวดีแล้วก็ใช้งานบรรทุก ได้ดีบรรทุกสะใจกำไรสุดๆเลยทีเดียว ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็เท่าเดิมนะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA เข็มขัดนิรภัย 3 จุด 2 ที่นั่งถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้า 2 ตำแหน่งนะครับ โครงสร้างตัวถังเสริมเหล็ก Ultra High Tensile ยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับ มีเบรก ABS EBD BA มีมาให้ครบเลยทีเดียวนะครับนี่ตัวนี้ถือว่า จัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคากับราคาค่าตัว 628,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไป นี่เปิดได้แล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางมากๆ ดูบรรยากาศดีมากๆเลยโปร่งสบายเลยทีเดียวนะครับภายในห้องโดยสารเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินนะครับแม้ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียว แต่การดีไซน์ภายในห้องโดยสารถือว่า สวยงามลงตัวแล้วก็บรรยากาศดีครับ ตามแบบฉบับ Isuzu D-Max เลยทีเดียวนะครับ แผงข้างประตูก็จะเป็นวัสดุยูริเทนสีดำแบบนี้เลยพร้อมการตกแต่งแถบด้านข้างตรงนี้ที่เป็นลายดาบสีดำด้านนะครับ มือจับเปิดประตูรถด้านนอก ไม่ใช่สิ มือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็น สีดำด้านทั้งสองบานเลยที่ล็อกและปลดล็อกประตูนะครับพร้อมระบบปลดล็อก เมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ แล้วก็ที่พักแขนข้างประตูก็จะเป็นบุผ้าสีดำนะครับ ตัวกระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่ว่าระบบออโต้และการหนีบ jam protection มีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวแผงประมาณนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ช่องวางหนังสือวางของวางขวดน้ำลำโพงมี2ตำแหน่งนะสำหรับลำโพงนะครับ เพราะว่ารถตัวเดียวนะครับ รถใช้งานก็ลำโพงจะมี2ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบหนังกำมะหยี่หรือว่าเบาะไวนิลก็ได้เป็นสีดำนะครับนี่เป็นเบาะแถวยาว 60 40 นะครับ อันนี้ 40 ส่วนตรงนู้นก็จะเป็น 60 นะครับนี่นั่งได้ 3 คนเลยทีเดียว แล้วก็นั่งสบายนุ่มนวลโอกระชับ รับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนทั้งฝั่งผู้ขับเลยเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้ ส่วนฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็จะออกแนวเรียบๆไปหน่อยเนาะเพราะว่า เป็นเบาะแถวยาวแล้วก็เป็นรถใช้งานด้วยนะครับนี่ แล้วก็การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะครับนี่ดูยังคงความสวยงามโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับ Isuzu D-Max เลยทีเดียวนะครับนี่คอนโซลด้านหน้า ถือว่าสวยหรูหราจริงๆนะครับพวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นยูริเทนสีดำนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปปรับระดับดูก่อนว่าเขาจะปรับได้2ทิศทางหรือว่า4ทิศทางนะครับนี่ก็ปรับตรงนี้นะ นี่ปรับตรงนี้เลย อ๋อสองทิศทางนะครับนี่ปรับได้2ทิศทางนะครับ สูงต่ำนะครับ แต่ว่าเข้าออกไม่ได้นะครับ ก็พวงมาลัยปรับระดับได้2ทิศทางนะ แล้วก็ตัวแป้นก็เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะครับถุงลมนิรภัยก็2ตำแหน่งตามที่ได้บอกไปนะครับ ตัวกุญแจในรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทนะครับนี่ กุญแจก็เป็นแบบธรรมดาเนาะไม่ได้เป็นรีโมทแต่อย่างใดสำหรับรุ่น Spark นะครับ ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า มาพร้อมการตกแต่งแถบสีดำด้านนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ฝั่งคอนโซลด้านหน้า2คู่หน้าตรงนี้เลย ก็เป็นแถบสีดำด้านเหมือนกันทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ PM 2.5 มาให้ทุกรุ่นนะครับมีช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับ และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาให้ครบเลยรถใช้งานเผื่อใครนะเผื่อ ทำงานร้อนทั้งทีเอาน้ำไปด้วยจะสบายเลยนะครับนี่ อันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็วางของกระจุกกระจิกเล็กน้อย เปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ มือจับขึ้นรถก็มีแค่ตำแหน่งเดียวก็คือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ก็รถใช้งานนะครับ มาตรวัดเรืองแสงในรุ่นนี้ก็เป็นแบบธรรมดานะครับ ฝั่งซ้ายเป็นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นมาตรวัดความเร็วกิโลเมตรนะครับ ส่วนตรงกลางก็จอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID ยังเป็นแบบธรรมดาเดิมๆนะยังไม่ได้เป็น LE ยังไม่ได้เป็นจอดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ แสดงข้อมูลการขับขี่รวมถึงบอกอัตราบริโภคน้ำมันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นยูนิเทนเนาะพื้นๆนะครับ ที่วางของด้านบนก็มีนะครับ ปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินนะครับนี่ ช่องเก็บของด้านบนก็ยังเหมือนเดิม ช่องเก็บของด้านล่างก็เหมือนเดิมเลย เก็บคู่มือการใช้รถของ Isuzu แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดที่มีการเพิ่มเติมก็คือนี่เลยนี่หน้าจอแบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับมีดีไซน์ใหม่สวยงามแบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับนี่ถือว่าไฮเทคสุดๆ ตอบโจทย์ คนยุคใหม่ ที่ใช้งานรถกระบะบรรทุกได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวในยุค 2024 แบบนี้นะครับนี่หน้าจอทัชสกรีน 8 นิ้วถือว่าสวยงามใช้งานง่ายเลยทีเดียว อันนี้จูนค้นหาวิทยุ ค้นหาต่างๆนะครับ แล้วก็เลขเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ช่องเสียบ USB Type C 1 ช่องนะครับนี่แอร์ในรุ่นนี้ยังเป็นแอร์แบบมือหมุนธรรมดานะ manual นะครับ แต่ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบายเหมือนกันสำหรับตัวแอร์นะครับ มีทั้งปรับทิศทางลม ระดับความแรงของพัดลม ระดับน้ำยาแอร์ปุ่ม AC ระบายอากาศหมุนเวียนภายใน แล้วก็ระบายอากาศด้านนอกด้วยนะครับ ช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์ก็ให้มา 1 ช่องตรงนี้เลย ที่แจ้งเตือนการทำงานของถุงลมนิรภัยนะครับ แต่อันนี้เขาตกแต่งเล่นๆเนาะเพื่อรองรับกับตัว 4x4 นะครับ อันนี้ช่องวางโทรศัพท์มือถือวางของอะไรก็ได้ หรือจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนก็ยังเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับ แบบปรับ manual อยู่นะครับ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารบริเวณด้านหน้า หรือไฟส่องอ่านแผนที่ นี่เป็นหลอดสีส้มธรรมดานะครับหรือไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารก็เป็นหลอดสีส้มธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ เปิดได้ง่ายสะดวกสบายเหมือนกัน มีกล่องเก็บแว่นตามาให้ด้วยนะครับ เก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้เลย ที่แผงบังแดดนะครับ ทั้งฝั่งผู้ขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านั้นเป็นวัสดุหุ้มผ้าและ PVC หุ้มผ้าและ PVC สีเงิน แต่ว่าไม่มีกระจกมาให้นะสำหรับรถหัวเดี่ยวนะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เข้าเกียร์ง่ายสบายๆ มันสะใจราบรื่นทุกการขับขี่ พร้อม overdrive ถึง 2 ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 นะสำหรับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และมี Genius Sport Shift ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ และแจ้งเตือนให้เปลี่ยนเกียร์ในรอบและความเร็วที่เหมาะสมด้วย เพื่อการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น ขับสนุกเร้าใจเลยทีเดียว แล้วก็ใต้หัวเกียร์นั้นมีนี่เลย ที่วงแหวนสำหรับเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับนี่ดึงเข้าเกียร์ถอยหลังได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็หัวเกียร์เป็นยูนิเทนนะ แล้วก็ได้เห็นนี่ฐานเกียร์เป็นแบบ เหล็กสีดำแล้วก็หนังหุ้มเกียร์จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ เบรกมือจะเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับสำหรับรถหัวเดี่ยวนะครับนี่ ก็ไม่มีที่พักแขนมาให้เพราะเป็นเบาะแถวยาวเนาะนี่ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ Isuzu D-Max Spark 3.0 เกรด S นะครับ ตัวเตี้ยหน้าหล่อ รุ่นยอดนิยมเลยทีเดียวนะครับ ใบปัดน้ำฝนก็อย่างที่บอกเลยเป็นแบบโหน่งเวลานะสำหรับใบปัดน้ำฝนนะครับนี่กล้องจะไม่โฟกัสไปหน่อย แล้วก็ตรงนี้เป็นเปิดปิดไฟหน้า เปิดปิดไฟเลี้ยวนะครับ แต่ว่าตัวไฟตัดหมอกนั้นก็กดติดตั้งเพิ่มเติมได้จากช่องตรงนี้ก็ได้นะครับ ตามความสะดวกนะครับ โอเค โดยรวมก็ถือว่าดีมาก ๆ เลยสำหรับ Spark นะครับหรือได้หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายถือว่าดีมาก ๆ เลยสำหรับ การตอบโจทย์คนยุคนี้นะครับหรือบางทีคนใช้งานตอนเดียวเนาะต้องการ จอวิทยุเพื่อเชื่อมต่อ แผนที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับและนี่ก็คือภายในของตัว Spark 4x2 ตัวเตี้ย 3.0 นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้ายนั้น ไปเท้าความเกี่ยวกับเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับนี่ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็รุ่นนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power ขนาด 3,000 cc รหัส 4JJ3 TCF VGS Turbo Intercooler 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า 140 กิโลวัตต์ที่ 3,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,600 ต่อ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ Electronic Regen Turbo พัฒนาใหม่เพิ่มประสิทธิภาพอัดอากาศได้ดีตอบสนองดียิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมนะครับสามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล B20 ได้ด้วยนะครับถือว่าแรงจริงประหยัดจริงลูกค้า Isuzu ให้การยอมรับเลยทีเดียวนะครับนี่แต่ว่าการผ่านมาตรฐานไอเสียนั้นตอนนี้ยังเป็นยูโร 4ตอนนี้ยังเป็นยูโร 4 อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นยูโร 5 แต่อย่างใดนะสำหรับเครื่องยนต์ Isuzu 3.0 DDI Blue Power ล็อตนี้นะครับแต่ก็แรงประหยัดน้ำมันแล้วก็ รักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมนะครับนี่ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ และนี่ก็คือ Isuzu D-Max 3.0 พอถอยรถอยู่นะครับนี่อันนี้เป็นตัว Space Cab นะครับอ่ะโอเคก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Isuzu D-Max Spark 4x2 ตัวเตี้ย 3.0 S เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สีขาวในราคาค่าตัว 628,000 บาทนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลย คนทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวก็รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับแต่ว่าอยากได้แบบพลังเยอะๆพลังแรงม้าสูงเร่งแซงทันใจก็รุ่นนี้ จัดได้เลยสบายๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูมทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะมาแวะมาชมรถอีซูซุสักคันหรือสนใจรถอีซูซุสักคัน ทั้ง D-Max Mu X หรือว่ารถบรรทุกประมาณนี้หรือว่ามาทดลองขับรถอีซูซุก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้ทดลองขับกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถอีซูซุหรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับกับทาราอีซูซุเชียงใหม่ สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ 053-244-671-7 ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษและก็กิจกรรมดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ ทาราอีซูซุเชียงใหม่สำนักงานใหญ่สี่แยกศาลเด็กตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้เลยเรียนเชิญนะครับมากันได้เลย ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับตอนนี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพหรือยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอหรือว่ามีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ กันทุกท่าน โชคดีปีมังกรนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ